โรคไข้เลือดออก พรากลูกหลานเราทุกปี
จากที่ทุกคนได้ดูคลิป จะเห็นได้ว่ายุงนั้นเป็นแมลงที่เป็นพาหะของโรคร้ายหลายชนิด ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยและอาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เราควรเตรียมตัวรับมือและป้องกันตนเองจากการถูกยุงกัด โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่ใกล้เข้ามาแล้ว ยุงจะยิ่งชุกชุม และทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากยุงได้ โดยโรคต่างๆ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคไข้ปวดข้อยุงลาย และในทุกๆปีจะมีคนมากกว่า 1 ล้านคนทั่วโลกเสียชีวิตจากโรคที่ยุงเป็นพาหะ
การแก้ปัญหาในปัจจุบันในการใช้สเปรย์กำจัดยุงที่มีราคาแพง แน่นอนว่ายุงเป็นปัญหากวนใจอย่างมากสำหรับทุกบ้าน เพราะยุงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็ก ทำให้การกำจัดได้ค่อนข้างลำบาก ปกติแล้ววิธีการกำจัดสิ่งมีชีวิตประเภทนี้จะกำจัดด้วยการตบหรือตี หรือการใช้สเปรย์กำจัดยุง ซึ่งในปัจจุบันสเปรย์กำจัดยุงนั้นมีราคาค่อนข้างที่จะแพง และบางประเภทก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย เพราะมีสารเคมีเจือปนอยู่ ซึ่งอาจจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด
ดังนั้นเรามีผลิตภัณฑ์ของเรามาแนะนำก็คือ Soap Anti Mosquito สบู่ป้องกันยุง เราได้นำสมุนไพรไทยนั้น ก็คือมะกรูดที่คนสมัยก่อนจนคนในปัจจุบันใช้เป็นยารักษาโรคนำมาทำการเปลี่ยนแปรรูปจนกลายเป็นสบู่ป้องกันยุง ซึ่งในผลิตภัณฑ์ของเรานั้น ไม่มีสารเคมีไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายและยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย
ผลิตภัณฑ์สบู่ป้องกันยุงไร้สารเคมีสูตรกำจัดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ทำอันตรายต่อคนและสัตว์ภายในบ้าน ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมโดยยังคงปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สบู่ป้องกันยุงนี้ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายกระเป๋าอีกด้วย